ครับอยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งการวิธีการบ่มรากนะครับบ่มรากองุ่นป่าก่อนที่เฮาสิเสียบ เนาะ หรือว่าเฮาเสียบไปแล้ว บางทีเฮาก็ เสียบ ตอนนี้ไปแล้วนะครับ เสียบต่อพันธุ์ดีแล้วเฮาก็มาบ่มรากนะครับ ซึ่งวิธีการบ่มรากนะครับ พี่น้อง <coughs> ผมก็สิใส่นี่นะครับ ไว้สอง สองมื้อสองคืนนะครับ อันนี้คือขุยบักพร้าวนะครับ ขุยบักพร้าวเฮา แช่น้ำแล้วๆปั้นพอหมาดๆนี่แหละครับ เฮาก็มาโปะไว้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง นี่ หากเขาก็สิกระพือออกแบบนี้ครับพี่น้อง พร้อมที่สิลงถุงครับ นี่เฮาเตรียมถุงเพาะชำไว้แบบนี้ครับพี่น้อง เฮาแบบเฮ็ดแบบนี้แล้วเฮาก็ใส่ถุงไว้ อันนี้ผมบ่ทันได้เสียบครับมือนี่ผมยากผมก็เลยบ่ได้เสียบผมก็เลย บ่มหากไปก่อนนี่คือวิธีการบ่มหากเด้อครับพี่น้องเด้อ